บนยอดภูเขาไฟที่สงบสิ้นฤทธิ์ลูกหลานของแผ่นดินอีสานได้เรียกขานภูเขานั้นว่า พนมรุ้ง อันหมายถึง ภูเขาใหญ่ หรือภูเขาที่เป็นที่ประทับของเทพเจ้า ว่ากันว่าเดิมทีบนยอดเขานี้เป็นที่สถิตของพระศิวะเทพเจ้าแห่งการทำลาย และการสร้างใหม่ ผู้ทรงอำนาจ ในไตรมูรติชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาต่างพากันขึ้นเขาไปบูชาเพื่อขอพรให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนาข้าวอุดมสมบูรณ์และปกป้องบ้านเมืองจากภัยร้ายทั้งหลาย ต่อมามีเจ้าชายองค์หนึ่งแห่งแคว้นขอม ซึ่งมีใจศรัทธาแรงกล้า ต่อพระศิวะทรงมีนิมิตฝันว่าพระศิวะประทับอยู่บนยอดภูแห่งนี้ เจ้าชายจึงโปรดให้ก่อสร้างปราสาทหินอันวิจิตรตระการตาขึ้น เพื่อเป็นศาสนสถานถวายแด่พระศิวะ โดยอัญเชิญศิวลึงมาประดิษฐานณใจกลางปราสาท ถือเป็นศูนย์กลางแห่งจักรวาลและพลังชีวิต ช่างผู้สร้างปราสาทหินพนมรุ้งต่างเล่าต่อกันว่าการแกะสลักหินแต่ละก้อนมิได้ทำด้วยแรงมนุษย์เพียงอย่างเดียว หากแต่ได้รับแรงดลใจจากเทพยดาพลังศรัทธาทำให้หินหนักกลายเป็นงานศิลป์ล้ำค่าบนทับหลังแกะสลักเรื่องราวของเทพเจ้าทั้งพระศิวะ พระวิษณุ และพระอินทร์ประดับอยู่เต็มไปหมด และยังมีตำนานเล่าขานว่าประตูปราสาทพนมรุ้งถูกสร้างขึ้น ตรงกับเส้นทางของพระอาทิตย์ปีละสองครั้งดวงตะวันจะเคลื่อนลอดช่องประตูทั้ง สิบห้า บานพอดีเสมือนแสงจากเทพเจ้าส่องเข้ามาประทับในปราสาท เป็นนิมิตแห่งความศักดิ์สิทธิ์และความเจริญรุ่งเรือง ชาวบ้านจึงเชื่อว่าหากใครได้ขึ้นไปนมัสการในวันที่พระอาทิตย์ลอดประตูจะได้รับพลังอำนาจ และความเป็นสิริมงคลไปตลอดปี